สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง พากันปีนเขาอีกแล้วจ้า กับป้าก้อยเหมือนเดิมค่ะ ที่แรกว่าพี่ว่าสิมานำนะจ๊ะ แต่ว่า เพิ่นเลี้ยงหลาน ลูกหมู่ค่ะ เขาบ่สบายก็เลยบ่ บ่ได้มาง่ายนะจ๊ะเนาะก็เลยมากันกัน พากันเขามาก่อนจ้ะฝนจะตก ห้ามแล้ว บรรยากาศฟัง เขา ฝนตกเลยจ้ะ ไป ขึ้นไปที่เดิมจ้ะมองเห็ดเฮาได้หลาย จ้ะเนาะ มาก้อยหอบเลย มาก้อยหอบพี่น้อง แกเหนื่อยแกเป่าเฉยๆ <laughs> ไม่ใช่ปากแร่แล้วหรอน่ะ
ฮะ
ปากจะไม่ใช่แร่แล้วหรอ ปากเคี้ยวแล้ว โอ๊ยเอาแกข้างล่างก็ได้มั้ง
ลืมกินยาความดัน
ตายแล้วพี่น้อง
ถ้าตอนนี้มันยังไม่โตอ่ะไปไปข้างบนนั่นแหละ
ไปไป ไปพี่น้อง รอไปรอกันมาสุดท้ายก็เข้ามาฝนตกพอดีจ้ะ ไปขึ้นหนทางยาวไกลเดินต่อ จ้าพี่น้องเจอแล้วจ้า เดินขึ้นมาก็เจอเลยค่ะ นี่ ถุงมือเราก็ไม่ใส่เหมือนเดิมค่ะ มีอยู่ด้วยจ้ะแต่บ่ได้เอามาบ่ได้ใส่ไหมจ้ะ อย่ามันติดเนาะ ขนาดบ่ใส่เห็ดกับหัวแตกอยู่จ้ะ พอแต่ใส่ถุงมือไปแตกกว่าเดิมค่ะเห็ด นี่ วันนี้ก็สิมือได้เด้อจ้ะเด้อกล่องวันนี้อากาศ ฝนตกค่ะ หิมะลงหน่อยนึง ชุบ เดี๋ยวเก็บตรงไหนได้ มือสอดไปได้บ่ วันนี้จะเก็บให้ฟรีๆจ้ะ เอา โอ้ย มาถนัดเด้เนาะพี่น้อง ไม่จะไม่ นี่จ้ะ วันนี้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ ดีกว่าไม่ได้ขึ้นป่าค่ะ อืม จริงเหรอ ค่ะพี่น้อง โอ้เจอเห็ดทีละดอกสองดอกค่ะ ยังไม่เจอม่องมัน ยังไม่เป็นพืชอ่ะ อุ๊บ เก็บไป เดินไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก้อยก็อยู่อีก ด้านหนึ่ง โอ้ย ขึ้นเขาด้วยจ้ะพี่น้อง อุ๊บเจอแล้วจ้ะ นี่ เจอแล้วเจอแล้ว ฝนก็ตก เมื่อมื้อเช้าก็บ่ตกเลยจ้ะเพิ่งมาตกตอนที่ตียังมักปะก่อนนี่แหละ ว้าเยอะเยอะเยอะอยู่จ้ะ ปุ๊บ เยอะอยู่เลย นี่เห็ดก็ดำ เห็ดก็เป็นดำๆจ้ะ เก็บง่ายต่างหากพี่น้องเอ้ย อุ๊บ เต็มขา หลอกปวดปวด ว่าจะพา ป้าก้อยไปตรงที่ตีเก็บกับเด็กๆกะ กะ รอคุณสาจ้ะ คุณสาเขาเฮ็ดเวียกเขาอยู่ เขาพันได้วางภาพไปจ้ะมาดูสิได้ไปบ่ดอก นี่มาก็สิลงก่อนละจ้ะงานนี้ คุณสาเขาบอกว่าให้ฉันทำงานฉันเสร็จก่อน ฉันจะพาพวกเธอไปเขาบอก จ้ะ ไปนี่ค่ะ เนาะ อืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ อืมลมพองค่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งลมเลยดิวันนี้ลม ฝนก็ตกลมก็ลมจ้ะ แต่เฮากับเข้าป่าเหมือนเดิม สู้ไม่ถอย จ้ะช่วงนี้ ยังไงก็สู้จ้ะ ใส่รองเท้าอันนี้ เดินเขามา เจ็บรองเท้าเจ็บเท้าจ้ะมันแข็ง เก็บเลย ฝนตกกล้องก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อจ้ะเด้อ อากาศถ้าฝนตกนะคะ กล้องมันจะเป็นแบบ บ่ค่อยชัดปานใด นี่ก็พยายามจะ ปรับเอาจ้ะ ชุบ ชุบ นึบ นี่จ้ะ ข้างในข้างในข้างใน เก็บค่ะเก็บ มาสองคนก็จะเงียบนะคะ แต่พี่วามาก็จะ สูสันเฮฮาค่ะ พี่วาแกชอบ หัวเราะ เก็บเห็ดไปด้วยพูดไปด้วยหัวเราะไปด้วยจ้ะ <laughs> โอ้ยเสียงอะไรเสียงรถอะไรค่ะ เสียงรถแมคโคร เจ้าขน ขนดินขนทราย ช่วงนี้ เตรียมขน เพื่อจะมาโรยถนนแล้วจ้ะ ชุบ ตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไปค่ะ หลายอยู่จ้ะ พอได้เก็บอยู่ค่ะ พอให้พี่น้องได้ ดูอยู่จ้ะเบิ่งดูพี่น้อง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  ดูนี่ค่ะ เห็นบ่ เห็นแต่ใบไม้ พี่น้องวะ นี่ นี่จ้า ไม่แล้วฝน ไม่แล้วจะฝน โอ้นี่ไงเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ที่บ่เห็นได้จ้ะตรงนี้ เนี่ย เราเก็บตรงนี้ก่อน โอ้ยไปใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ ชุบโอ้ยตะกาศ ตะกาศติดอันนี้นำจ้ะ กาติด ดอกเห็ดด้วยเบิ่งดู บ่เห็นจ้ะบ่เห็น พี่บาว่าจะมาตามตูดเลยจ้ะ จะมาทีหลังเนาะ เราให้พ่อเด็กเข้ามาก่อนมาสันวะ นัดกันแล้วนะจ๊ะ อุ้ยมาน้อง นี่ใส่รองเท้ามาไม่เป็นใจใส่รองเท้า รองเท้าตรีไม่เป็นใจค่ะ คลิปก็ทยอยลงให้เรื่อยๆเด้อจ้ะเด้ออาจสิบ่ได้ตรงมือกับที่มาเก็บปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าจีจะเฮ็ดเป็น อี พี เอาจ้ะวันที่ถ่ายทำกับวันที่ลงอาจจะไม่ตรงกันนะคะแต่ก็เป็นคลิปที่เฮาบ่ได้เคยลงให้เบิ่งดอกจ้ะเนี่ยพี่น้องนี่เห็นบ่แต่แค่แบบไม่ตรงตรงมือตรงอันแค่นั้นเองค่ะเพราะเฮาขึ้นเขาทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะเกือบทุกวันเลยค่ะเกือบทุกมื้อวันที่นี่ก็ลงมื้อละคลิปสองคลิปไม่ใช่สองคลิปสิวันละคลิปเว้าผิดบางมื้อก็ได้ถ่ายถ่ายคลิปได้สองคลิปบางมื้อก็ถ่ายคลิปได้สองสามคลิปเนาะจ้ะจะทำเป็น อี พี เด้อจ้ะเด้อเป็นอย่างนะคะสิแจ้งดูๆเนี่ยเพื่อแบบมีคนยังไม่เข้าใจเนาะจ๊ะเนาะสิคิดว่าตีเอาคลิปเก่ามาลงให้เบิ่งสินะคนที่เขาไม่เข้าใจก็มีจ้าไปไปต่อเฮ้าค่ะ <laughs> เอาตะกายเบิ่งน้ำจ้ะไปค่ะไปต่อเฮ้าค่ะพี่น้องเจออีกแล้วมันมันมืดแล้วป้าเอ้ยอากาศก็มืดนี่สวยจ้าไปค่ะต่อไปต่อไปต่อแต่สิมืดเนี่ยแหละจ้ะแล้วก็กลับไปกินข้าวบ้านป้าน่าจะเนาะเพราะว่าปากก่อยแล้วเซ็กับข้าวให้กินจ้ะปุ๊บมาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ยังไม่มาเลยนี่ไงเห็ดมันปูปุ๊บตอนนี้ก็สิเริ่มหายากแล้วจ้ะเห็ดมันปูเนาะปุ๊บอ๋อนึกว่าเห็ดหนังไก่ตรงนี้บ่แม่นจ้ะบ่แม่นเห็ดหนังไก่เด้แต่สีขาวเหมือนกันเนี่ยมันยากเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย หิมะลงแล้ว ใส่บูดอกเห็ดจ้ะแล้วตีขอหากันเนาะ อืม เมื่อกี้ถ่ายคลิปกล่องบ่เล่นไหมจ้ะ <laughs> งงเจ้าของแห้ง กล่องบ่เล่น เก็บไปจะ ได้หลายแล้ว นี่สิละค่ะถ่ายคลิปกล่องบ่เล่นแล้วมันก็ บ่ได้อีหยังจ้ะ เก็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเก็บข้างหลังเนาะ ได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าคลิปบ่ได้พี่น้องได้เบิ่งนะจ๊ะ จะเป็นคัก เทื่อเลยจ้ะยามเฮานี่เฮาต้อง สังเกตดีๆบางเทื่อเก็บอยู่ดีๆก็ดับเซ้ย กล้อง มันนี่ใช้โทรศัพท์ถ่ายเพิ่นก็ อันนี้เนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยอันปานใดค่ะ ภาพก็บ่ค่อยงามปานใด อุ๊บ ภาพที่มันบ่ค่อยชัดนะคะโอ้ยพี่นะพี่น้อง สิใส่กล้องถ่าย แล้วก็ใส่โทรศัพท์ถ่ายนะคะภาพออกมาจะบ่ค่อยคือกันปานใดค่ะ ภาพจะบ่ค่อยชัดปานใด ถ้ากล้องคือกล้องเลยจ้ะ ยามเพิ่นประมวลค่ายามเราดาวน์โหลดคลิปเนาะ มันจะได้เห็นภาพ ใสๆนะจ๊ะ อืม ขานางจ้ะโอ้ยสวยเลย ป้าแกบอกว่า ให้ถ่ายคลิปตรงโคนเห็ด ได้เห็นขาเห็ดฟินๆแกบอก เอาก็ลาวปวดๆเลยแหละจ้ะ แปะป้าก็จะบรรจงเก็บไปจ้ะ ขามันไม่ยาวให้ฟรีนะจ๊ะเนาะ ตีเน้นเอาเห็ดหลายจ้ะ <laughs> เก็บยังไงจะได้เยอะๆนะไหม นะคะ เก็บแบบไหนจะได้เห็ดเยอะๆเนี่ยค่ะ เรื่องความสะอาดเขาไปทำที่บ้านเป็นละ นั่งเตาฟิงอุ่น จิบกาแฟร้อนๆนะจ๊ะ มันก็ไปตัดขาเห็ด ส่วนเฮาเก็บก็เอาเหล้าปวดๆเลยจ้ะ อยู่นานยิ่งหนาว เดี๋ยวจะไม่สบาย ชุบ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  กล่องกล่องกล่องเป็นอันนี้ละจ้ะแป๊บ นี่เด้นี่เด้ หุ่นนะยาวไปยาวไปว่าสันวะ ตามเป็นสายเหมือนเห็ดปวกน้ำแกง ดอกไม้แล้วก็ เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เฮาก็คือจะบ่ได้มาอีกแล้วจ้ะแต่ว่า ก็เอาไว้ เพราะว่ามันน้อยค่ะ เอาไปตากมันก็ยุบทีเดียวจ้ะ ถ้าน้อยน้อยขาแข็งขาใหญ่ตีก็เอาได้จ้ะ ไปค่ะ พาพี่น้องมาตรงนี้ มีหลายอยู่ วันนี้มีเสียงปากไก่แล้วว่างอมงอมงอมอยู่จ้ะ เอาออมแอมออมแอมอยู่ สามสาวสามสไตล์เนาะค่ะสไตล์ไพสไตล์มันเฮ็ดคลิปกะ สไตล์ไพสไตล์มันจ้า นะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเด้อ ป้าก้อยเขาจะทำคลิป เก็บเห็ดสวยฟีน แต่ว่าตีเก็บเห็ด <laughs> อกลกอักลากจ้ะ ป้าพี่บาก็จะมาสายฮาจ้ะ จะบอกว่าวาพาเพลินนะจ๊ะเนาะ เพลินดีๆจ้ะ เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้ฝนทั้งฝนทั้งหิมะเลยจ้ะ นี่ไง ฝนด้วยหิมะด้วยผสมกันเลยค่ะมื้อนี้ ว้าวนี่ค่ะข้างล่างนี่ดอกใหญ่ กรอบ ถ้าเป็นน้ำแข็งเลยค่ะขามันจะหักหักง่ายเนาะ มันจะกรอบจ้ะ เนี่ย เป็นน้ำแข็ง นี่จ้ะ เห็นแน่บอดีก็บ่เห็นนะจ๊ะ ใบใหม่ก็บังแล้ว เนี่ยอุ้ย เสียงอหย่างนอกหน่อย อันนี้ก็เอาสอง อี พี สองคลิปก็กลับแล้วจ้ะเนาะสอง อี พี แบตมือกระทืบจับนะคะเพราะว่ามันนี้บ่ได้เอาแบตสำรองมาลืมได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นจ้ะจะถ่ายจากโทรศัพท์ด้วยแล้วก็กล้องอันนี้นำจ้ะกล้องมือถือนำจ้ะกล้องมือถือนะกล้องโกโปรนำจ้ะฝนตกพี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้ะเด้ออากาศบ้านเฮาก็ใช่ย่อยจ้ะมีพายุมีฝนน้ำท่วมนะจ๊ะเนาะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยจ้ะเป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะเนาะใครไม่เป็น <coughs> โรคก็คือเป็นลาภอันประเสริฐแล้วจ้ะโรคไข้ไข้เจ็บใครก็ไม่อยากเป็นนะจ๊ะเนาะเต็มตะไคร้แล้วพี่น้องดูสิจ้ะจ้าพี่น้องตีเจอแล้วจ้าโอ้ยเห็ดดำเห็ดดำกันไรเห็ดดำกันไรจ้ะดูดูดูคุณนะคุณนะคุณนะเห็ดดำก็มีจ้ะมึงมึงมึงมาเห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลืองโอ้เก็บค่ะเก็บเลยหาปลาแกไปใส่บุจ้ะไม่เห็นแกตอบรับเลยป๊าดโอ้ยอันนี้เสียแล้วจ้ะมึงดูแล้วตีให้เบิ้งนะจ๊ะเด้อให้เบิ้งเห็ดดำจ้ะเป็นแพ้อยู่พี่น้องนู่นนะมามามาเก็บกันค่ะเรียกป้าก้อยแกไม่ขานตอบรับเลยจะได้โทรหากันเอาละจ้ะที่นี่นะตีเก็บเนี่ยตีกระทายใส่ถุงใส่เปข้างหลังตีจ้ะเดี๋ยวตีกองไว้ก่อนดีกว่าเพื่อทำการตัดขาเห็ดแล้วก็ใส่ถุงเลยนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไม่เสียแห้งตีกับเอาด้วยจ้ะเด้อนี่โอ้ยเละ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 อืมตักเก็บไว้ก่อนค่อยตัดขาแล้วก็ใส่ถุงใส่เป้หลังเราเลยจ้าคุณนะเห็ดเหลืองเห็ดดำกระไรนี่เอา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 จ้ะเนี่ยเอาหมดเอาหมดเอาหมด เอิญมาให้ปลาแล้วมาเก็บน้ำจ้ะเราจะได้เห็นตีบ่บุ ตีบอกว่ามันหลายนะจ๊ะเนาะเห็ดดำกับหลายจ้ะ จะได้อยู่ร่วมกันเนาะ ตีกับแกอยู่หม่องเก่านี่แหละ ไม่ได้ไปไสอยู่จ้ะ สงสัยป้าแกเดินลงข้างล่างหรือเปล่า ตีเอากองไปก่อนเด้อจ้ะเด้อแต่ตีจะปัดขาแล้วก็ ใส่เป้แล้ว เราจะจบคลิปกัน ที่คลิปเห็ดเหลืองนี่แหละจ้า ตีก็จบคลิป ดูสิ หลายค่ะพี่น้อง นี่จ้ะอุ๊บ ฝนก็ตกโอ้ยเนาะ หยุดก่อนได้บ่ ฝนเอ้ย อยากเห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำกันหลายคัก เราจะห้องให้ป้ามาเก็บน้ำกันจ้ะ มันหลายมันหลาย เก็บเอาไม่หมดหรอกนี่ ชุบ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  เห็ดเหลืองก็เยอะ เดี๋ยวโทรบอกป้าก่อนนะคะ ป้า เก็บตรงนี้แล้วก็จะออกแล้วจ้ะ หนาวแล้วเด้อค่ะหิมะลงแล้ว ฝนหิมะลงแล้ว นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเขาจะเก็บลงไปเรื่อยๆจ้ะ เก็บรอป้าเพิ่น ชุบชุบชุบเห็ดค่ะพี่น้องเห็ด มาจ้ะ เอิญเอากันเหรอจ้ะบ่รู้ว่าราชมาบ่ดอก เนาะค่ะเนาะเราติดภาพพี่น้องไปเก็บเห็ดดำนะคะ หลายแห้ง หลายกระดอกกระเดือ ตีก็จะขอจบคลิป ตรงที่นี่ค่ะเห็ดเหลืองเลยได้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะเห็ดเหลืองตีกองไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวตีกะสิเบิ่งเห็ดดำค่ะ ตีกะสิเอาถุงใส่นะคะกระเป๋าเป้ก็สิเก็บอยู่นี่แหละจ้ะแล้วก็สิออกไปเลยเนาะ นี่ค่ะ เก็บอยู่นี่แล้วก็ออกไปเลย ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะมื้อนี้ เห็ดดำไม่มีร้ายแล้ว เอาสอง เอาสองอันนี้ สองตะกร้าเข้ากลับแล้วจ้ะ เห็ดเหลือง เป็นอ้อมๆอยู่จ้ะ จุด นี่ดำ จ้ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อ เขามาเบิ่งเราการรับชมแล้วนะจ๊ะก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือผู้ใดที่แบบเขามาใหม่ๆนะจ๊ะ เอฟ ซี ใหม่นะคะที่ยังไม่ได้ติดตามถ้าชอบการเก็บเห็ดของตีนะจ๊ะ ก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตีนะจ้า คลิปของตีกะในช่องนี้กะซิมี พาพี่น้องเก็บหอยเก็บผักนะคะผักกูดผัก กินได้นะคะในต่างแดนเนาะ แล้วก็จะมี อ่าอะไรอีกล่ะ เก็บเห็ดหรือการเก็บเห็ดก็เก็บเห็ดตกปลา จับปู นะคะแล้วแต่ว่า ช่วงใดเฮาเฮ็ดหยังนะจ๊ะ มีอะไรให้เราทำแล้วก็ ถ่ายทอด เป็นการถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นว่าการอยู่ในชีวิตต่างแดนของเฮาเนี่ยค่ะเฮา ใช้ชีวิตแบบใดแน่อยู่จังใดแน่ เฮ็ดจังใดแน่เนาะจ๊ะเนาะ ชีวิตก็แบบเรียบง่ายเนาะค่ะบ่ได้หรูหราหยัง นะคะเนาะ เฮาอยู่แบบใดเฮาเฮ็ดแบบนั้น ใช้ชีวิตแบบใดเฮาก็เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เห็นนะคะความเป็นอยู่ของเฮา นะจ๊ะ นี่ ไปค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้าอุ้ยข้างหน้าแล้วก็มีอีกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แล้วก็จะจบคลิปนะคะเก็บเห็ดดำด้วยจ้า นี่ค่ะ ชุบ จ้ะ จ้ะ เต็มตะกร้าหนึ่งแล้ว จะเอาใส่ถุงแล้วจ้ะ จ้าพี่น้อง นี่ค่ะที่ได้มานะจ๊ะเนาะเดี๋ยวกองอีกกองหนึ่งจ้ะเห็ดเหลือง ปฏิขอเอาใส่ถุงนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยมาติดตามกัน อี พี สองนะจ๊ะ นี่ค่ะอุ้ยนี่ค่ะ นะจ๊ะแล้วพอเก็บเห็ดดำต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้ขอตัวค่ะบ๊ายบาย